สวัสดีครับ พบกับ เบสภาคิณ เกษตรกรช่างคิดและช่างทำนะครับ EP ที่2ครับวันนี้ อันนี้ก็ กล้วยครับใต้ต้นข่อย ดูไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่นะครับ นี่ออกลูกแล้ว วันนี้ผมมี เคล็ดลับเทคนิค บางช่วงนะครับ การทำให้กล้วยตกเครือออกปีไปในทางแนวเดียวกันทิศเดียวกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็แทงนะครับ อีกต้นใหญ่ก็ อันนี้ปีใหญ่มากนะครับตัวเนี้ย ก็ไม่มากนะครับ เพราะว่าการปลูกตอนแรกๆนะครับ เราปลูก หัน ฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งตรงข้ามโคนต้น ที่เราขุดโคนต้น จากต้นแม่ก็แม่นะครับ เราสังเกตว่าฝั่งไหนตรงข้ามโคนต้นแม่นะครับ เราหันฝั่งนั้นออก เพราะปีกล้วยเครือกล้วยจะตกปีออก ฝั่งตรงข้าม ของต้นแม่นะครับ ต้นกล้วย ผมปลูก ไปแบบนี้ครับแล้วมันก็ออก จริงๆด้วยเพราะผมตั้งใจให้มันออกมาแบบนั้นครับนี่มะม่วงครับ ครับ ขมิ้น แก้วขมิ้นครับต้นเล็กๆเองครับนี่ปีที่2ครับ ปีแรกนี้ เมื่อปีแรกนี้ ดกมากดกจนกิ่งจะหักนะครับปีก่อน โคตรดกเลย ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ก็ต้นมะพร้าวครับ ไม่ค่อยสวยฝั่งนี้ ครับแก้วขมิ้นอันนี้ ปลูกรุ่นเดียวกันครับแต่ยังไม่เห็นผล นี่ครับ นี่คาดว่าอาทิตย์หนึ่งคงสุกมั้ง ครับ คือต้นยางนาครับ ต้นมะพร้าวด้วย นะครับ นี่ครับ ต้นนั้นปียังไม่แก่นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ต้นมะพร้าวนี่ครับ2 ปี อันนี้วัวควายไม่กินนะครับ ต้นเขียวใหญ่โตมาก ปีกว่า2 ปีครับ นี่ก็ประดู่ อันนี้ก็เป็นมะนาวนะครับ เนี่ย พูดมาแล้วก็ ผมมาดูพามาดูมะนาวต้นที่ถูกขโมยครับ นี่ครับ เห็นเด่นหลุมเลย ครับ ปลูกไว้สามท่อ เห็นแต่หลุมครับ โคตรน่าเกลียดมากเลย เขาเห็นต้นเล็กนี่ครับ มันติดดอกติดลูก เขาเลยมาขุดเอาไปเลย ต้นนั้น เพราะต้นนั้นผมปลูกทีหลังเพื่อน เป็นเยอะก็เด็ดทิ้งนะครับเนี่ยเด็ดทิ้งได้ ต้นมันจะโทรมอันนี้มะนาวไม่ถึงปีหนึ่งครับนี่ ดกมากเลย นะครับ ปลูกใส่วงท่อนะครับ ดกมากผมก็จะเด็ดทิ้งไปนี่ครับเด็ดไปเลย โตอยู่นะครับ เด็ดทิ้งไป ย้ายมาเป็นเยอะครับมันเป็นปีแรก เดี๋ยวต้นมันโทรมครับ เด็ดทิ้งไป นะครับ เด็ดทิ้งไป ลูกหนึ่งเนี่ย นี่ครับ โตอยู่ลูกมันเนี่ย เด็ดทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดายนะครับเดี๋ยวต้นมะนาวเราโทรม เด็ดทิ้งไปเลย นี่ต้นมะนาวต้นมะพร้าว อันนี้เป็น มะพร้าวหอมนะครับเนี่ยกลิ่นใบเตย สวยมากด้วยต้นนี้ ปลูกไม่ถึง4 เดือนได้นี่ต้นนี้ครับ นี่ก็ยางนา ครับ ส่วนต้นนี้ วัวควายเขามาทำร้ายของผมครับเนี่ย โคตรน่าเกลียดเลย นะครับ ดูกล้วยครับ เนี่ย อีกแนวทางหนึ่งครับเนี่ย ผมปลูกเหมือนผมว่านะครับเนี่ย จะเด็ดออกหมดละ นะครับ นี่เห็นไหมครับ มันออกมาทางเดียวกันเลย เทคนิคตามผมพูดนะครับเนี่ย ปลูกให้มันตรงข้ามกันกับต้นแม่นะครับ ต้นแม่มันอยู่ข้างในข้างไหนเราก็จำไว้มาร์กไว้แล้วก็มาปลูกเพราะพวกปีกล้วยนี้ เครือกล้วยนี้มัน ผมเอาออก นั่นคือไปครับเป็นลากินแล้ว มันจะออกตรงกันข้ามกับ โคนต้นแม่จำไว้เลยนะครับ เป็นเทคนิคบางอย่างนะครับ ต้นเล็กยังออกนี่อย่างน้อยก็ได้กินให้ไก่ให้นกกินได้ครับ ผมไม่ค่อยได้ออกมาครับอยู่ในบ้าน นี่ก็กำลังจะแก่ นี่เป็นประดู่ครับ ต้นมะพร้าว นะครับ ต้นมะพร้าว30ต้นครับเดี๋ยวผมจะลงใหม่อีกอยู่ต้นประดู่ผมทำร่มนะครับผมเพิ่งทำ ใครๆก็ว่าผมบ้านะครับใครๆก็ว่าผมบ้า แต่ผมให้พูดไปเถอะเพราะ มันนานครับของพวกนี้จะเห็นผลผลิต นะครับ สวยมาก ทีนี้ปีกว่าเกือบ2 ปีครับนี่2 ปีเท่านี้นะครับ อันนี้ยางนาครับต้นมะขามหวาน ยางนา สวยมาก มะพร้าวครับ นี่ผมจะเอาออกแล้วต้นนี้มันแย่ง น้ำต้นมะพร้าวผม อันนี้ผมคิดว่ามันตายมันยังไม่ตายนะครับเนี่ย ไปดูแตกยอดละ ผมเห็นด้วงมันกินนะครับ ผมก็ทำบ้าๆบองๆผมไปเนี่ยนะครับเนี่ย ใครๆว่าผมบ้าก็ว่าไปครับ อันนี้เป็นต้น ชมพูพันทิพย์สูงโดเลยดอกสีชมพูครับ หน้าฝนมา หน้าแล้งมามันจะผลิใบแล้วก็เป็นดอกสีชมพู เหลืองเต็มแล้วครับเนี่ยสีชมพู ครับ เนี่ย ผมว่าผมให้มันออกปีฝั่งถนนเดินนี่นะครับ ฝั่งนี้ มันก็ออกจริงๆครับ ก็หันออกมาทางนี้จริงๆเนี่ย เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เหนื่อยแล้วกลับบ้านก่อนไปดูน้องกระต่าย ดูไก่ดำภูพานผม นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับผม ได้ปีไปละ3 ปีวันนี้ ขอบคุณครับ นี่เป็นน้ำบาดาลแบบโบราณนะครับ ดูดไม่ค่อย ผมจะ หาตังค์มาเจาะไปอยู่ครับ อันนี้ก็เป็นมะขามป้อมมะขามเทศมะขาม ลูกใหญ่ครับมะขามป้อม ลูกเท่าลูกปิงปองเนี่ยที่ผมมาปลูกนะครับเนี่ย แต่ผมคิดว่าจะตัด ยอดอยู่ให้มันแตกออกข้าง ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ คลิปจะยาวเกิน นะครับ ขอบคุณครับผม